หารถเก๋งสักคันที่อึดถึกทนนะครับ ทนมือทนเท้าใช้งานกันไปยาวๆ แนะนำเลยครับกับ New Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับผม รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ มือเดียวด้วย คันนี้มากับเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โลนะ ราคาเบาๆครับผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ใครหาอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ที่เดิมนะครับผมที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่ รถกระบะรถตู้ รถ เอส ยู วี รถ พี พี วี มีหมดเลยนะ วันนี้ขอนำเสนอกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ ที่สุดแห่งรถเก๋งอึดถึกทน ประหยัดน้ำมัน ดูแลง่ายนะครับผมทนมือทนเท้าสุดๆ ขับกันไปเป็นล้านกิโลนะครับกับนี้เลย TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ มากับบอดี้สีบรอนซ์เงินนะ คันนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยรถมือเดียวด้วย มือเดียวด้วยนะครับผม ภายนอกสีสันสวยงามครับ สีบรอนซ์เงิน เหลี่ยมสันรอบคันไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลย คันนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผมเครื่องยนต์ พันหก หนึ่งจุดหก จี ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายแน่นอน คันนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โลนะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย ใครได้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ย ออกรถคนเดียวจบเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยมาดูตัวรถกันนะครับผมนี่เลยให้ดูสีสันรอบคันก่อนนะครับ สีสวยเดิมมากเลยนะฮะ น่าใช้นะครับผมเป็นรถเก๋งไซส์กลางถึงใหญ่นะ ที่ราคาดีราคาถูกแถมอึดถึกทนประหยัดน้ำมันดูแลง่ายด้วย ใครหารถใช้งานคันแรกเนี่ย แนะนำเลยกับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับผมคันนี้น่าใช้งานมากเลยนะครับ เนี่ยให้ดูสีสันรอบคันสวยเดิมนะครับผมบนหลังคาเช่นเดียวกันนะครับ สีใสๆสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยขีดกิ่งไม้ใดๆนะ คราบขี้นกอะไรไม่มีเลยนะครับผมคันนี้รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนการันตีเลยนะครับผมอ่ะเรามาเจาะลึกเรื่องดีไซน์ตัวรถกันนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะ หนึ่งจุดหก จี ด้านหน้าโลโก้นะครับ Toyota ตรงกลางนะครับโลอ่าบริเวณกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบว่าสีดำ piano black นะครับตัดด้วยกับเส้นโครเมียมลากจากซ้ายไปขวาแบบนี้สวยๆเลยนะครับมาดูไฟหน้านี่เลย ไฟหน้านะครับหลอดไฟหน้าจะได้เป็นหลอดอ่าหลอด projector lens นะครับไฟหน้า สาม ช่องนะครับมีไฟ daylight มาให้นี่บริเวณหลอดในสุดนะครับเป็นไฟ daylight แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ คันนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นนะกระจังหน้าสวยงามนะครับผมอ่ะเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับคมๆเหลี่ยมๆแบบนี้เลยไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยสีสวยเดิมสีบรอนซ์เงินนะครับผมอ่าดูล้อแม็กกัน คันนี้มากับล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับผมขอบ สิบหก นิ้ว รัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ เลย ดอกลึกๆ พร้อมใช้งานนะครับผมดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส มีมาให้ใช้ครบคันละคันนี้โป่งซุ้มล้อกันชนหน้าต่างๆนะครับแนบสนิทชิดกันแบบนี้เลยนะครับผมโครงสร้างเดิมแน่นอนการันตีนะฮะ โครงสร้างเครื่องยนต์ห้าดาวเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เห็นไหมแล้วก็นี่เลยมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะครับผมคิ้วกันสาดตรงรุ่นนะครับมีมาให้ครบทั้งสี่บานเลย Toyota Corolla Altis ชัดเจนฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมดูด้านหลังกันนิดนึงนี่เลย ดีไซน์ด้านท้ายของเขามาสวยจริงๆนะสำหรับ Altis โฉมนี้นะครับผม ดูท้ายใหญ่ๆเหมือนรถใหญ่เลยนะครับผมอ่ะไฟท้ายนะครับใสๆสวยๆเลยทั้งไฟท้ายไฟหน้านะผมบอกเลยว่าใสๆสวยๆไม่มีการขุ่นเหลืองหรือแตกลายงาใดๆนะครับผมเนี่ย ให้ดูเลยนะครับตกแต่งด้วยกับเส้นโครเมียมนี่เลยเหมือนด้านหน้าเลยพาดผ่านยาวจากซ้ายจรดขวาแบบนี้นะครับผมด้านหลังยังไม่มีกล้องถอยมาให้แต่ว่ามีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้สองจุดด้านหลังนี่เห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์อ่าเซ็นเซอร์ช่วยเตือนนะครับผมกะระยะต่างๆนะสีสันด้านข้างฝั่งขวานี่เลย สวยเดิมแบบนี้นะฮะสีสันสวยงามเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านโครงสร้างกันบ้าง กระจกนะครับทุกบาน part เดิมจาก Toyota ทุกชิ้นนะครับผมรับประกันเลยโครงสร้างห้าดาว เครื่องยนต์ห้าดาวนะครับคันนี้ เรามีตรวจรถให้นะจากบริษัทจากเยอรมนีนะครับผมมากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดรับประกันเลยว่าได้รถไปเนี่ยใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับรถมีการตรวจสภาพมาแล้วนะครับว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ดีโครงสร้างห้าดาวอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับผม รถทุกคันที่เพชรยนต์นำเข้ามาขายนะครับเราทำการเช็คมาอย่างดีแล้วนะครับว่าได้รถเดิมสภาพเกรด A นี่เลยฮะจุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยกลมๆแบบนี้เรียงตัวกันสวยงามเป็นระเบียบไม่มีบิดงอใดๆนะครับลูบไปเนี่ยผิวสัมผัสเรียบเนียนเลยนะครับผมไม่ขรุขระไม่เป็นผิวแบบเปลือกส้มเลยนะสีเดิมแน่นอนนะครับผมโครงสร้างเดิมสีเดิมไม่ผ่านการตัดต่อใดๆมาเลยนะครับผมชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับผมบริเวณเสา A นะครับนี่เลย หัวน็อตประตูนะครับไม่เคยผ่านไม่เคยผ่านการขันการไขใดๆนะ ดูด้านล่างนะครับผม นะฮะหัวน็อตสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับผมเสา B เช่นเดียวกันนะครับผมหัวน็อตใสสวยแบบนี้เลยนะครับสีเดิมไม่เคยผ่านการขันการไขใดๆครับ nameplate Toyota ชัดเจนนะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะคันนี้นะครับคู่มือ book book service ครบนะครับผมรถหน่วยงานมือเดียวฮะมาดูโครงสร้างประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกันหน่อยนะครับ นี่เลยเปิดออกมาให้ดูนะครับ สวยๆเนียนๆแบบเนี้ยเนี่ยมีแต่คราบฝุ่นเนี่ยเห็นไหมผมลูบไปเนี่ยมีแต่ฝุ่นเนี่ย จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมเลยไหมเห็นไหมฮะ สวยๆกลมๆแบบนี้ลูบไปผิวสัมผัสเรียบเนียนนะครับผมไม่ไม่ขรุขระไม่ยึกยือนะครับผมโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับและด้านล่างนี่เลย เปิดให้ดูนิดนึงนะฮะอึ๊บ บริเวณด้านล่างนี่ฮะก็จะมีรอยคีบนะครับผมรอยหุ่นยนต์คีบเวลาทำสีจากโรงงานนะอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับผม โครงสร้างเดิมแน่นอนคันนี้อ่ะฝั่งซ้ายผ่านไปนะครับผมเราไปดูโครงสร้างฝั่งขวากันบ้าง กระจกไล่ฝ้าเดิมนะครับ Toyota ด้านหลังนี่เลย อ่ะ มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับผู้โดยสารด้านหลัง เปิดออกมานะครับผมแงะดูโครงสร้างกันสักนิดนึง นะฮะ นี่เลย สวยๆกลมๆแบนๆอย่างนี้เรียงตัวกันสวยงามนะครับวงกลมเป็นต้องวงกลมต้องกลมนะครับผมเนี่ยต้องกลมแบบนี้นะครับ ไม่บิดเบี้ยวนะครับไม่หงิกงอใดๆนะครับสวยกลมแบบนี้ด้านล่างนี่เลย รอยคีบหุ่นยนต์นะครับทำสีจากโรงงานชัดเจนโครงสร้างเดิมแน่นอนฝั่งขวานะฮะ อ่ะไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับผมพาชมทุกซอกทุกมุม ทุกฝั่งเลยนะฮะ ซื้อรถซื้อความสบายใจนะครับซื้อกับเพชรยนต์นี่เลยอ่ะมาดูประตูคนขับกันบ้างนะครับผมเนี่ย ให้ดูโครงสร้างเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยเห็นไหม สวยๆแบบเนี้ยนะครับผมรถ ใช้งานสุดคุ้มค่าประหยัดน้ำมันดูแลง่ายแล้วก็โครงสร้างเดิมการันตีเลยนะครับคันนี้ห้าดาวรถสภาพนางฟ้าเลยนะครับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ ยืนยันจากว่ารถ Altis นะครับถูกนำไปทำทำเป็นรถแท็กซี่กันเยอะนะครับทำไป นำไปทำเป็นรถหน่วยงานกันเยอะ ถูกพิสูจแล้วว่ารถรุ่นนี้มันอึดถึกทนจริงๆนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของ part interior ด้านในกันหน่อยนะฮะ คันนี้นะครับภายในเขาจะตกแต่งเป็นสีดำล้วนนะครับผมตั้งแต่บานประตูจนถึงคอนโซลภายในต่างๆนะครับผมเริ่มมาที่บานประตูก่อนนะครับวัสดุประตูนะครับถือว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับวัสดุเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนัง soft touch มาให้เนี่ยให้ความรู้สึกแบบนุ่มมือนิดนึงนะบริเวณนี้นะครับผมหุ้มหนังมาให้และบริเวณที่พักศอกเองนะครับก็หุ้มหนังมาให้เช่นเดียวกันเดินด้ายสีขาวนะครับนุ่มๆแขนเลยนะครับผมไม่เมื่อยแน่นอนนะกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับนะครับผม central lock แล้วก็ปรับเปิดกระจกมองข้างจากบริเวณนี้ได้เลยด้านล่างมีลำโพงนะครับผมพร้อมช่องเก็บของช่องวางขวดน้ำต่างๆมีมาให้ตามมาตรฐานนะครับผมมาดูด้านในกัน นี่เลย ขึ้นมาบนรถกันนี่ เริ่มกันด้วยกับพวงมาลัยเลยนี่ฮะตรงหน้าเรานะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายต่างๆจากบริเวณซ้ายมือนี้นะครับผมตัว หนึ่งจุดหก จี มีฟังก์ชันมาให้ประมาณนี้นะหน้าปัดเดินไมล์นะครับเป็นปัดหน้าปัดเข็มนะครับจอเข็มแล้วก็มีจอดิจิตอลมาให้ บอก อ่าอ่าฟังก์ชันต่างๆนะครับบอกสถานะต่างๆบริเวณขวามือนะครับผมอ่ะโฟกัสนิดนึงโอเค นะครับผมอ่ะบริเวณขวามือก็เป็นช่องแอร์นะครับผมดีไซน์มาเนี่ยจะตีกรอบด้วยกับสี silver นะครับสวยงามดีนะครับแผงคอนโซลเนี่ยด้านบนเนี่ย จับไปเนี่ยเหมือนประตูเลยนะเป็นวัสดุหนัง soft touch นะครับผมจับไปวัสดุดูดีเลยทีเดียวนะครับผมอืม พวงมาลัยก็สวยนะพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมาแล้วก็ ไม่มีปริไม่มีฉีกขาดเลยนะครับสภาพหนังแน่นๆตึงๆเลยนะครับผมไม่มี fade ไม่มีลอกแน่นอนนะครับผม วิทยุตรงกลางนะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้คันนี้นะครับผมไม่มียังไม่มีกล้องถอยมาให้นะคันนี้แต่มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ Air Auto นะครับผมแล้วก็เกียร์ออโต้คันนี้นะครับมีระบบ Traction Control มาให้นะครับเบรกมือแบบ manual นะครับผมช่องวางขวดน้ำสองตำแหน่งคันนี้กุญแจ keyless นะครับผมปุ่ม Push Start เขาจะอยู่บริเวณใต้พวงมาลัยฝั่งซ้ายนี่ฮะหน้าตากุญแจเขาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ Altis นะครับ อ่ะมาดูตรงคอนโซลตรงกลางนะครับ เก๊ะมีมาเก๊ะมาให้นะครับผมบริเวณเก๊ะพักศอกนะครับ ก็จะมี power outlet มาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ พร้อมกับ ยู เอส บี เอ หนึ่งจุด ตรงนี้ข้างในเก็บของได้ประมาณนึงนะอ่ะ ด้านบนนะครับผมมาดูม่านบังแดดคันนี้ก็มีกระจกแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าคนขับ ผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งซ้ายเช่นเดียวกัน ก็มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ ไฟจะเป็นไฟสองแผ่นที่ตรงกลางนะครับ แสงสี warm แบบนี้กดที่ไฟเปิดได้เลย เพดานสวยใสเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่มีรอยเจิมรอยยันใดๆนะครับ ผมเพดานเป็นสีเบจนะ อ่ะมาดูกันเรื่องของเบาะกันนิดนึงนะครับผม คันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ผมได้เบาะหนังทั้งคัน เบาะหนังทรงสปอร์ตเลยทรงสวยเนี่ยฮะ แน่นๆตึงๆ ไม่ปริไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับผมเบาะสวยมากนะดีไซน์มาดีเลยสำหรับ Altis gen นี้นะครับผมอ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ บริเวณด้านหลังนี่เลยนะครับ ผมเบาะหนัง เบาะหลังนี่บอกเลยว่ากริบกว่าด้านหน้าอีกนะครับ เหมือนแทบไม่ได้นั่งเลยนะครับ ผมเบาะหนังแน่นๆตึงๆ ไม่ปริไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับ หัวหมอนสามใบนั่งได้ห้าคนนะครับคันนี้ผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์แยกมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับรองรับ ไอโซฟิก ติดตั้งคาร์ซีทได้นะฮะไม่ต้องห่วงบ้านไหนมีลูกเล็กนะครับ ผมติดตั้งได้เลยนะ เรามาดูในส่วนของ part ที่เก็บของด้านหลังกันหน่อยนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับผม ใต้โลโก้ Toyota นะครับอ่ะ คันนี้ปุ่มปุ่มปุ่มเปิดนะเขาจะอยู่บริเวณเยื้องๆมาทางขวาหน่อยนะใกล้ๆกับไฟนะครับ ผมปุ่มอยู่นี่กดเปิดปุ๊บแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยนะฮะ มาดูโครงสร้างกันก่อน นะครับ ผมนี่เลย หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะฮะอยู่ด้านใน แบบนี้นะครับ ไม่มีการขยับเลยหัวน็อตสภาพสวยเดิมนะครับ ผมฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะนี่เลย อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะ หัวน็อตสภาพสวยเดิมเลยนะฮะอ่ะ มาดูกันที่พื้นที่เก็บของกันบ้างดีกว่านี่เลย พื้นที่เก็บของกว้างๆเลยนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะอันนี้ตรงนี้ บอกเลยภายในเนี่ยกว้างขวางใส่กระเป๋าเดินทางได้หนึ่ง สองใบแล้วก็วางของได้เยอะๆเลยนะครับผมเนี่ย ภายในกว้างขวางตามสไตล์ Altis นะครับมีไฟอยู่ด้านบนมาให้ ส่องสว่างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดตรงรุ่นของเขานะครับ เปิดขึ้นมาด้านล่างนะครับผมรถปี สองพันยี่สิบ Altis นะครับยังได้กับยางอะไหล่ยังมีมาให้อยู่นะครับอุปกรณ์แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบครันเลย ดูโครงสร้างนะฮะด้านล่างเห็นไหม ซีลทางมะพร้าวนะครับผม สีเปลือกไข่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างห้าดาวเครื่องยนต์ห้าดาวนะครับรถสภาพเกรด เอ ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมไปติดเครื่องให้ดูหน่อยดีกว่า มาอยู่ในตัวรถนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันพกกุญแจไว้นะครับติดไว้ในรถนะครับวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่ม Push Start บริเวณซ้ายมือนี้กดไปที่ดิ้ง นี่เลยนะครับรถสตาร์ทติดเลยนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผมวิทยุมาเลยอาจจะปิดวิทยุสักครู่ โอเคนี่ให้ดูหน้าปัดเขานะครับหน้าปัดเข็มแล้วก็เนี่ยบอกสถานะเกียร์ต่างๆบริเวณขวามือจอดิจิตอลนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบแปด โลนะครับผมอ่ะ ภายในนี่แอร์ออโต้ทำงานแล้วใช่ไหมสตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลยนะครับผมคันนี้น่าใช้งานมากประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับทนมือทนเท้าสุดๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ มาในส่วนของ part ห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับผมเครื่องยนต์สวยใสแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านเลยนะฮะคันนี้ ล้างปรับสภาพไปนิดเดียวเองนะครับบอกเลยว่าภายในยังสวยอยู่นะมาดูโครงสร้างกันหน่อยคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนการันตีนะครับผมดูให้ดูบริเวณหัวน็อตนะครับน็อตซอกนอกในต่างๆนี่เลยนะฮะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับผมลามมาถึงบริเวณเบ้าหัวโช้คนี่ฮะจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยๆกลมๆแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปไปเลยนะ คานหน้าซ้ายขวานะครับผม น็อตคานเดิมๆไม่มีการซ่อมการแคะการไขมาเลยนะครับผมอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่เลยนะฮะหัวน็อตสวยใสเดิมๆนะครับผมโครงสร้างเดิมแน่นอนคันนี้ตรวจสอบให้แล้วนะครับผมมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากบริษัทจากเยอรมนีนะครับผมรับประกันเลยว่าได้รถคันนี้ไปใช้เนี่ยขับไปสบายๆแน่นอนนะครับผมใช้งานกันยาวๆเลยสำหรับ TOYOTA COROLLA ALTIS เอาด้านบนฝากระโปรงนี่เลย สีเดิมแน่นอนนะครับผมแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับผมไม่ขาดไม่ไม่หลุดลุ่ยนะครับผมติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับมอกติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับผมมีมาให้ครบๆเลยปั๊มโลโก้โตโยต้านี่ฮะอยู่เดิมชัดเจนนะครับผมบริเวณช่องอ่าระบายอย่างเงี้ยเห็นปะ กลมๆแบบนี้เลยนะครับไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปเลยนะครับผมใครกำลังหารถใช้งานคุ้มๆสักคันเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะครับผม service ไม่แพงด้วยกับ Altis หนึ่งจุดหก จี ครับ ครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหารถยนต์คันแรกหรือรถยนต์ไว้ใช้งานสักคันนี่ครับที่ว่าใช้งานคุ้มๆประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะครับทนมือทนเท้าอึดถึกทนสุดๆนะครับขับไป service ไปเนี่ยถือว่าอยู่กันไปยาวๆขับกันเป็นล้านกิโลเลยนะครับต้องคันนี้เลยกับ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับมากับเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โลนะคันนี้สีบรอนซ์เงินสวยเดิมนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวเลยนะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นคนรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยออกรถคนเดียวจบเลยนะ มารับไปเลยคันนี้ได้ขับอัลติสเลยนะครับผมรถเก๋งคันไซส์กลางถึงใหญ่สักคันนะครับผมที่น่าใช้งานมากนะสำหรับวันนี้ครับขอจบการรีวิวเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาได้นะครับผม สนใจคันนี้นะครับติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับผม ทักมาได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้เองนะ รับให้คำปรึกษาสำหรับใครที่กำลังจะออกรถนะสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ